ยากาศ ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาเมืองนะครับผมวันนี้เราอยู่กัน ที่สำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับวันนี้ปิดการขายที่ดินนะครับสองแปลงนะครับก็ อยู่ที่บ้านหนองไข่น้ำนะครับอำเภอ เมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้โอกาสเรานะครับน้องแหม่มนะครับดูแลตั้งแต่การทำการตลาดนะครับจนถึงในวันโอนวันนี้เลยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมเคยผ่านตานะครับอสังหาแปลงนี้นะครับเราก็ลงให้ดูนะครับน้องแหม่มลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็อยู่ที่บ้านหนองไข่น้ำเลยใกล้ถนนวงแหวนใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านโกรกนี่เองนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ภาคภูมิใจนำเสนอแก่ท่านผู้ชมนะครับราคาถูกนะครับหากท่านผู้ชมนะครับต้องการนะครับที่ดินในทำเลแบบนี้เรายังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือว่า add ไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับเบอร์เดียวกันครับเบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับบรรยากาศที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาอำเภอเมืองเลยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสนะครับเราได้มาปิดการขายที่ดินที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับฝากติดตามนะครับช่องทาง อ่า YouTube ช่องทางหลักเราด้วยนะครับชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับแล้วก็ช่องทางนะครับ อ่า Facebook Fanpage ของเรานะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้หากมีเวลา ว่างนะครับเราจะพาไปดูที่ดินแปลงอื่นๆเพิ่มเติมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ